มหาประตูสู่อินโดจีน ถิ่นวิริกรรมปราณห่อ หลวงพ่อพระไสยบั้งไฟพญานาคสะพานของชาติไทยลาว ฝั่งโขงยาวที่สุดในสยามวัฒนธรรมล้ำค่าธานีพระอรหันต์ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปท่านจะพบและสัมผัสกับทีมงานของช่องพ่อน้องแป้งสำหรับช่องนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ถ้าพร้อมแล้ว ก็เชิญมวนน้ำกันเชิญครับ สุขเสมอมันเสมอมั่นก็เก่านะพี่น้องเด้อ เป็นจังไดน้องหมู่เจ้าเศร้าหมู่ ภาคอีสาน ทั้งคุณตาทั้งคุณยายสุขสำราญกันบ่นอทาน เอามื้อนี้มาพอกันทางช่อง YouTube นะพ่อน้องแป้ง หลายสไตล์นะพี่น้องนะ ก็ขอกราบสวัสดีสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักมวนผู้ใดมักเซิน ก็ขอมารับชมช่องพ่อน้องแป้งได้เนาะครับเนาะพ่อน้องแป้งสิผ้ายาวสิผ้าฟอนพี่น้องเอ้ย อาจเป็นแต่น้อย FC ของพ่อน้องแป้งพระกันซับบายดีสุขุสุขคนอยู่บ่เนาะครับเนาะ ขันว่างๆแล้วก็จะเริ่มเข้ามาเบิงมากด ฝานตะไคร้สับคาให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ อันว่าจังไหนน้อย FC อยู่ทั้งต่างดินแดนทั้งต่างประเทศ อันคือฮอดบ้านนอซองก็เปิดเบิ่งช่องพ่อน้องแป้งเด้อ ก็เสียงกำลังอกกำลังใจซื้อคือซื้อขึ้นสนุกว่า ก็ย้อนว่าความทุกข์ความหนักนะพี่น้องนะจึงได้จากบ้านเกิดเมืองนอน ไปมุ่งสู่ทำงานนะครับนะไม่ว่าจะยากลำบาก ยากแสนเช่น พี่น้อง เราก็ต้องทนสู้เพื่อครอบครัวนะพี่น้องนะ เอาก็ได้ก็มาพบกับช่องพ่อน้องแป้งสำหรับช่องนี้ก็ทำขึ้นเพื่อเพิ่มขึ้นเพื่อความบันเทิงนะห้าฟาดดักจะฟ้าเปอร์เซ็นต์ อากาศขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานนะพี่น้องเด้อ อันผู้ใดมักมวนมักซื่นกับเขามาเด้อพี่น้องเขามาแล้วก็ขอฝากกดติดตามช่องพ่อน้องแป้งสับตะไคร้สับข่าใส่หัวหอมแกงอ่อมหนูให้แน่เด้อ อาบ่สิมักเพลงหยังฟังเพลงหยังก็ขอเขามาเด้อพี่น้องเด้อ อันยาวพี่น้องยับไป ได้ฟังเสียงพิณเสียงเค้นแล้วขึ้นนอนได้อพี่น้องขึ้นนอดบ้าน ทินอีสานบ้านของเฮา โอ้ยมวนมารับพี่น้องเอ้ย คันบ่ได้บอกบ่ได้มวน ก็ขอส่งเสียงเข้ามาแน่เด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย อันมาจะในน้อตั้งปอเต่าจะตั้งตลาดน้อยว่าจะเข้ามาหา คนว่าปฏิเข้าไปหาเล่นน้ำเลือดติดไม่ได้มันได้ต้มเป็ดซื้อกินเนื้อสันว่างบ่มีเป็ดแล้วมีแต่ปลาแดกในปึกสนักว่า <laughs> ยับไปพี่น้องยับไป เศรษฐกิจธุรกิจการงานแล้วก็เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจกับช่องพ่อน้องแป้งนะพี่น้องเด้อพ่อน้องแป้งหลายสไตล์นะพี่น้อง ขอฝากผลงานเพลงเอาไว้น้ำในนะพี่น้องเด้อคือทอดผู้สาวเก่าสนวะ อามวนมวนก็คอยฟังเอาเด้อดอกพี่น้อง มันจะว่าว้ายหาบาดแดบไงฟังแล้วบ่เป็นจะแตกปฏิว่าเด้อ กูเหี่ยวใส่สังกะสีก็ยังมวนก็นี่ <laughs> เฮ็ดได้เล่นเฮ็ดมวนไปนะพี่น้องนะคนมามักมันมักมันเฮ็ดจังได๋ล่ะ <laughs> ยาวนะพี่น้องยาวเด้อมวนไปเด้อพี่น้องกินเหล้าแล้วแล้วก็มวนมวนแล้วก็ฟันนะพี่น้องจะตีกันฆ่ากันนะพี่น้องเด้อ ตีกันฆ่ากันมันเก็บตัวพี่น้องหัวแตกแตกหัวแล้วเขาฮอดโรงพยาบาลโอ้ยพี่น้องก็บ่อยากว่า กินเหล้าแล้วแล้วก็มวนนะพี่น้องแล้วจะตีกันฆ่ากันนะพี่น้อง อันซุ่มตีกันฆ่ากันกินแล้วสแต็กเราบ่เป็นตัวพี่น้องก็สแต็กเรากินเราก็นักเลง คันนักเลงแท้บ่จะไปให้ตีกันบ่ตีได้ห้าฟาดดากมันนี่ก็ได้ อาจารย์นี้กำลังจัดใหม่นะครับนอกเครื่องเสียงก็ยังบ่สมบูรณ์มาได้พี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ๋ย สุขอยู่ในเมืองฟ้า มีตั้งแต่เดียนกับดาว สุขอยู่ในเมืองคน มีตั้งแต่ดินกับนาพี่น้อง กินเหล้าแล้วแล้วก็มวนมวนฟ้อนโจจอนดักใส่กันเด้อ อันยาวพี่น้องยาวยาวไป ผู้ใดอยู่เทศงานอยู่ทั้งต่างแดนต่างประเทศพี่น้องเด้อพ่อน้องแป้งช่องนี้ขอให้แรงอกแรงใจสุขุสุขคนนะครับน้อง ขันไปฮอดพุ่นแล้วบ่มีเสียงพินเสียงแรงเสียงแค้นมาฟังช่องพ่อน้องแป้งเด้อ ตั้งเหตุงานไปน้ำแนวเปิดฟันไปน้ำแนว ก็จะว่าไงเป็นผีบ้าบ่พ่อน้องแป้งที่ตั้งเฮ็ดตั้งฟันมาสิว่าเนี่ยเต่าแก่เห็นมันจะว่าบอกนะมันบ้าบ่เนาะมันก็ตั้งเฮ็ดตั้งฟันไล่มันหนีมาสิว่าเนี่ย เขารายงานเรางานเจ้าแล้วพ่อน้องแป้งมาเปิดเพลงข่อยฟันเต้นเต่าแก่ว่าข่อยเป็นผีบ้าไล่มึงข่อยหนีมาสิว่า <laughs> สิโทษข่อยบ่เอาเด้อ ย่างไปพี่น้องย่างไปพอกันแค่เอาจักครึ่งชั่วโมงก็พอนะครับนะ เอาเสียงหล่อๆมาทรมานใจสาวๆอาจจะมีผู้แสบผู้สาวไม่ห่างน้ำหมายมาหลงมากสนอ <laughs> เว้าเรียนเว้าหัวได้พี่น้องเด้อเว้าหยอกเว้ามวนกันไปพี่น้อง อันผู้ใดบ่ท่านมีอันโศกมีสู้มีแฟนนอนเคียงข้างกับพากันหาเอาเด้อ ผู้ใดยังเป็นเสิร์ชผู้ใดยังเป็นแสเป็นสาวสาวไม่ห่างนั่งไม้ผู้พออันผู้เบาพอห่างนั่งไม้ เห็นแล้วก็จีบกันเอารอด <laughs> เอาเขาจะได้เขาก็เรียกผู้ที่มันดีเนาะครับนะ ไม่ยิ่งเขาเกิดมาเขาก็ตอนเรียกผู้ชายก็ว่าหวังพึ่งว่าให้ผู้ชายเขา เป็นสร้างเท่าหนาว่าสันว่าไอ้พระเฮ็ดพระสั่งเท่านั้นนะพี่น้องนะ ไม่ยิ่งไม่ยาเพิ่นก็หวังแค่นั้นล่ะเอาลูกเอาผัวไปก็หวังเอาวันกินเฮียกินแห้งผัวให้ผัวพระเฮ็ดพระสั่งนะพี่น้องอันผัวพระเฮ็ดพระสั่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็ตะเว้นกรรมไปเว้นกรรมมันนะพี่น้อง <laughs> คนเฮาบ่ได้แม่นอันนั่นนะครับบ่แม่นดวงบุญวาสนาอยู่กับตัวที่เราทำอันรูปว่ามันบ่ดีเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดเนาะครับนะบ่ว่ากินเหล้าบ่ดีเมาเหล้าบ่ดีผิดลูกผิดเมียก็บ่ต้องเฮ็ดก็บ่ต้องกินเนาะพี่น้องนะ สิ่งไหนที่มันบ่ดีเฮาก็เอาทิ่มไปสิ่งไหนที่ลูกเมียเฮาบ่มักเฮาก็ปล่อยทิ่มให้แต่สิ่งดีๆเพื่อครอบครัวอนาคตของเราจะได้มีความสุขเนาะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าจะแตกเรามาเราผิดกันซุหมู่ซุเว้นพี่น้องเอ้ยนั่นเขาบอกว่าคู่กรรมคู่เวรว่าซั่นว่ามันบ่แม่นดอกพี่น้องเฮาต้อง อย่าเสียให้มันเป็นคู่กรรมคู่เวรพี่น้องสิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็ปล่อยถิ่มไปซ้ำมันอยู่ที่ตัวเราทำเองบ่แม่นว่าแฮงบ่ดีแต่แฮงเฮ็ดอันบ่ดีแฮงปล่อยแฮงด่ากันแฮงมาโอ้ยพี่น้องบ่อยากเว้า มาแต่บอกสู่ฟังแล้วนะพี่น้องเนาะอันนั้นก็คือจะรู้สุขสุคนอยู่ดอก อันบางคนผู้ชายก็เป็นตาสร้างก็ได้เป็นน้องอันแนวใดเขาบ่มักก็เฮ็ดดีดีกันยังว่าอันส่วนมากมันยิ่งเขาคือสิบ่มักนะครับเลี้ยงไอ้อันเหล้าบุหรี่แล้วก็การพนันพี่น้องเนาะพ่อพรได้ก็พรเด้อพี่น้องเด้อ อันพ่อเศร้าก็เศร้าซะ อันพ่อกับแม่เฮาเลี้ยงมาบ่ได้เลี้ยงนอนอันสุรากับบุหรี่ดอกพี่น้องมีแต่น้ำนมแล้วก็เพิ่นยำข้าวป้อนเฮาล่ะพี่น้องเอ้ยจังได้ใหญ่มานี่เพิ่นว่าใหญ่มาแล้วจังมาเป็นผัวเป็นเมียกันนั่งไม่เห็นหน้ากันตัวว่าผู้บางคนว่าสิสะอ่อนหยังภาษาลูกเมียผัวซื้อสิว่าเด้คิดจังซั่นก็แม่นอยู่นะครับแต่ถ้าเราจะอยู่ด้วยกันแล้ว เราจะสร้างฐานะครอบครัวด้วยกันให้เจริญรุ่งเรืองว่าซั่น <laughs> พี่น้องยาวไปพี่น้อง ทุก สายสายพี่น้องฟังสาย สาวสำเล็กสาวสำน้อย บ่เคยเห็นช่องพ่อน้องแป้งบ่เคยเห็นมาเบอร์มาเบิงพ่อน้องแป้งโอ้ยพ่อน้องแป้งเป็นผู้จังสีบ่บาสิว่าสายนี่ก็สายพี่น้องเด้อ <laughs> นี่แหละพี่น้องไอ้เสียงเก่งไอ้ตัวจริงพี่น้องพี่น้องนี่แหละลูกบ่รอพอบ่รวยพี่น้อง ลูกบ่รอพอก็เสียไปแล้ว <laughs> นี่รอซ้ำเห็นนี่แหละพี่น้องไอ้ขาวซ้ำเบิงนี่แหละครับตัวสูงบ่เตี้ยบ่ต่ำก็พอดีพองามนะครับ170พี่น้องเอ้ย เป็นบางหุ่นดาราตัวสันว่า พญายย่องเจ้าของก็เป็นมาเสือ <laughs> อันบ่ย่องเจ้าของจากไปละสิไม่ย่องพี่น้องเอ้ยแม่นเจ้าของสิว่าผู้ให้มันก็ว่าเจ้าของลอยได้ด้วยนะมันยิ่งคือกันล่ะจะว่าเจ้าของงามได้ก็ว่าสวยคนเฮากันเนาะครับเนาะคนงามเพราะแต่งว่าสันว่าโอ้ไก่งามเพราะขนคนงานเพราะแต่งอ่ะ เนี่ยตัวจากว่าเขาว่าพิษถือคอยกระเดยพี่น้อง ยาวไปพี่น้องยาวไปอย่าไปซีเรียสอย่างมันเนาะพี่น้องเนาะ เกิดมาสัตว์นี่มวนดังเดียวพี่น้องจวดดังเดียวพี่น้อง ตายไปจะเกิดเป็นอย่างเขายังไม่รู้เลย แต่ว่าเขาเกิดมาสัตว์นี่เขาเป็นคนดีนะพี่น้องทำแต่ความดี เขาบอกว่าศาสนาเขาจะเกิดเป็นอย่างเราพี่น้องแต่ว่าเราทำความดีเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ เกิดศาสนาศาสตร์ใดมาพี่น้องเขาก็จะได้เกิดมาเป็นผู้ทุกข์ผู้งามเป็นผู้ร่ำรวยกว่าเก่าพี่น้อง ศาสตร์นี้เขาเกิดมาได้สำนีเพราะว่าตศาสตร์ก่อนเขาสร้างบุญวาสนามาได้สำนีพี่น้องแล้วแต่เวรกรรมเป็นเวรกรรมของใครของมันมาสั่นว่าใครสร้างบุญวาสนามาดีเพิ่นก็ได้ไปดีพี่น้องวันใดเพิ่นสร้างวาสนาวาสนาเพิ่นบ่ค่อยนั่นมาได้เพิ่นก็คือว่าเราพี่น้องนะ อันว่าให้กันบ่ได้เลี้ยงมื้อนี้พี่น้อง มันจะว่าให้กันมันก็เป็นบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยบัดว่าโอ้ยมันก็ทุกข์ก็ยากงามแต่มันบ่แม่นแนวจะไปหาไว้กันนะพี่น้องเด้อ แล้วเรามองคนแล้วก็อย่ามองด้วยภายนอก เห็นเขาสักหลอกสักไล่เห็นเขาหน้าตาเหี้ยมเขาอาจจะเป็นคนดีใจดีก็ได้นะครับ เห็นผู้หล่อๆผู้งาม อาจจิตใจเขาจัง บ่ได้เว่านะครับนะคิดเอาเองนะ คนเราอย่ามองกันที่ภายนอกเราต้องมองกันที่ภายในนะจ๊ะ ว่าจังไดเนาะสามไม่ห่างนั่งมา กันบ่ท่านมีสูมีแฟน กระโทรมาได้089แม่นบ่แล้ว098 451 9737โทรมาเล่นน้ำช่องพ่อน้องแปงได้นะครับเด้อยินดีต้อนรับ FC สุขุสุคนนะครับเนาะว่าจะว่าพี่น้องว่าจะว่าพ่อน้องแปงเอ้ยบ้านเกิดเนี่ยใส่บือผูกแห่ใส่บือเจ้าอยู่ทางไหนบ่สิว่า พลละพี่น้องก็อยู่ทางจังหวัดหนองคายนะพี่น้อง อยู่อำเภอพลวิสัยทางเมืองพญานาคพลละพี่น้องเอ้ยแต่สมือนี่ขึ้นอำเภอรัตนวาปี ก็ได้ยับได้ย้อนออกมาสั่งออกก็อยู่ทางอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรนะครับน้อง ได้มาสั่งเนื้อสั่งตัวอยู่ทางจังหวัดอุดรธานีอยู่อำเภอโนนสะอาดเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนบ้านเกิดบ้านน้องผูกสายแห่แห่สายบือพ่อน้องแปงก็อยู่ทางบริจังหวัดหนองคายอำเภอพลวิสัยพลพี่น้อง ว่าสิไปใจนันทางพุ่นก็ไปแวะเด่นไปหาพ่อท่องไว้ไปหาพ่อน้องแป้งเล่นน้ำพ่อน้องแป้งได้เด้อพ่อน้องแป้งเสียผ้าตึกปลาปลาคอนี้มาตุ่มใส่ซ่ากินตับพี่น้อง เจ้า อาญาไปพี่น้องญาไป อันผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็จะลืมซับตะไคร้ซับคาให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามช่องพ่อน้องแป้งไว้น้ำสักคนนะเด้อพี่น้องสั่งน้อยๆพ่อ ได้ให้ความสุขความสนานความมวลความซึ้ง ต่อพี่น้องเอ้ย พ่อน้องแป้งอาจสิว่าบ่เก่งนะพี่น้องนะอาจสิว่าบ่เป็นอาจสิว่าบ่เก่งบ่คล่องก็ยังเขาถอดโคตรเขาก็ไปสู่กุสู่คนนะพี่น้องเด้อว่าอยู่เป็นสาวแม่ห้างนางไม้สาวผัวป่าสาวผัวตาย ผู้ใดสนใจ ติดต่อไม่ได้นะจ๊ะเสือ เพื่อบางคนมันก็ว่าป้าพ่อน้องแป้งเสียงเจ้าขึ้นรอแต่ว่าสันว่า เสียงนี้ เป็นลิขสิทธิ์ของพ่อน้องแป้ง สำหรับใครที่ ชอบเสียงรอของพ่อน้องแป้ง เอ้ยบอกมาแล้วคนจริงลูกปุษนะ <laughs> ยับไปพี่น้องยับไป ช่วงนี้ก็เป็นในวันบุญเดือน3เดือน4เนาะพี่น้องเนาะ บุญพระเวทก็หลายเนาะพี่น้องช่วงนี้เป็นบุญเป็นงานว่าสิเป็นหมอลำสอกลำสิงหมอลำบอกหมอลำเมือง ว่าสิเป็นรถนอกรถแห่แค่กระลอกแค่กระร้อนโอ้ยพี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงพิณเสียงแค้นมาแล้วคือนอดบ้านเด้พี่น้องคือนอดสู้บักอายคือนอดแฟนบักอายป่านนี้สินางค่อยอายดอกบ่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ถึงฟังเสียงพิณเสียงแค้นแล้ว คือนอดเด้พี่น้อง คือนอดบ้านนอกซองอยากเอาแบกแห จับของน้อย เอาแหใส่บาแบกลงทงน้นทาไปหาทุกปูทุกป่าเมื่อกี้เผาเหล่าขาวสักขวดหน่อยหนึ่งนะพี่น้องน้อยจะเข้ากันกันยังวาง นี่แหละพี่น้องเอ้ยเกิดเป็นคนอีสานมา ถือว่าเป็นบุญวาสนานะครับเนาะ เราเกิดเป็นคนอีสานไม่เคยแรงน้ำใจเนาะพี่น้องบื้ออยากก็กินพี่น้องเอ้ยเจ้าบ้านเฮาอยากกินปูกินปลาอยากกินหอยก็ลงทงลงทาไปหามากินบื้ออยากก็กินเนาะครับเนาะแต่ว่าสมัยสมัยนี่พี่น้องเอ้ยคืออยากอึดแน่นะเพราะว่าอึดหนึ่งบางคนมันขี้ข้านหากินสนอกว่า อ่ะยับไปพี่น้องยับไป ก็อย่าลืมนะครับเด้อผู้ใดเขามาเบิ้งแล้วก็ไอ้อันซับตะไคร้ต้มข่าให้เบิ้งให้น้ำแน่เด้อพี่น้อง แล้วก็ฝากกดติดตามไปน้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ พ่อน้องแป้งขอแรงอกแรงใจบรรดามิตรแฟนเพลงทุกท่านว่าซั่น อันกับเฮ็ดอยู่ทั้งช่อง YouTube ด้วยอันทั้งช่องอันเฟซเด้อพี่น้องนะ อันทั้งเฟซกับอันยังไงอัน พ่อน้องแป้งเดอะแฟมิลี่บ่ อันทั้งนี้กับพ่อน้องแป้งหลายสไตล์เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดหลายหลอกหลายสไตล์ทายลงหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง แต่ว่ากระทายไปก็ซ้ำนั่นละพี่น้องเอ้ย ก็ขอหมกความใจสำหรับไอ้ผู้ที่ ทางช่อง YouTube สุขุสุขคนผู้ใดเขามารับชมก็กดติดตามให้น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อพอจะได้ผลงานคลิปใหม่ๆพอน้องแป้งก็จะได้ลงให้ฟังลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเนาะประเด็นจังหวะโจๆนั่นๆแล้วก็มาฟังเสียงกลองเงากันม้วนๆจักบาทก่อนสิได้ลาพระจากกันพี่น้อง อันผู้ใดมักมวนผู้ใดนักซึ่งเตรียมตัวเด้อพี่น้องเอ้ยมาฟันกลองเงาจะนำกันดนตรีจังหวะโจกๆเด้อพี่น้องกองยาวลำซิ่งว่าสั่นมาพี่น้อง สาวไม่ห่างสาวไม่หายสาวเสลียกสาวทำน้อยพร้อมไปเนาะก็พร้อมขอเสียงนะแล้วจะอื้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนหอดป่านหอดซองซะน้อยพี่น้อง เกิดมาแต่ความเก่าความหลังตั้งแต่เป็นแสบเป็นเบานะพี่น้องเนาะเป็นแสบเป็นสาว ตอนสมัยตะกี้พี่น้องมันก็ม้วนมวนกันยังว่า30 กว่าปีขึ้นหลัง พากันไปเบิ่งหมอลำบ้านนี้ไปเบิ่งหนังบ้านนั้นเนาะพี่น้องเนาะพากันย่างไปเป็นครูไปกุมันตั้งแต่ทางหินแห่นะพี่น้อง ซุมื้อเนี่ยโอ้ก็สิบ่มีแล้ว <laughs> ต่างคนต่างเฮ็ดเวียกเนาะครับเนาะ อันตะกี้นี่มีตั้งแต่เฮ็ดในแต่หน้าเฮ็ดมันนะครับแต่ซุมื้อนี่ตากสวนด่างเนี่ยสวนมันเนี่ยสวนอ้อยเนี่ยเนาะครับเนาะมันหลาย สมัยไปหายางเบิ่งแสเบิ่งหนังคือสิบ่มีนะพี่น้องเพื่อซุมื้อนี่หนังก็หาเบิ่งยากยากพี่น้องเพราะว่าซุมื้อน่ะคนก็บ่ค่อยเบิ่งบ่คือตั้งแต่สมัยตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ส่วนมากคนจะไปเบิ่งหมอลำเนี่ย เนาะพี่น้องหมอลำซิ่งเนี่ย ว่าคนมักม่วนก็ว่าเนาะนะครับเนาะหนังมันบ่ม่วนเนาะพี่น้อง อยากเป็นสมัยตะกี้นะพี่น้องมันบ่น่าจะเลื่อนคักปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าความเจริญหยุดไว้สำนี้ก็พ่อเนาะพี่น้องเนาะจะเลื่อนไหลก็บ่ดีได้อเขาว่า อ่านว่าไรก็ได้ห้างนะพี่น้องเมื่อยเมื่อยว่าไรก็ได้ ยันน้ำมันเถามันแก่นะพี่น้อง มาคือตั้งแต่เป็นสมัยหนุ่มตะเกานะข้าวหลังนะพี่น้องพี่น้องสู้มือสู้เว้นเนี่ยลุกขึ้นก็เอยนั่งก็เอา จะเสียว่าจะจังไหนนะพี่น้องน้องคนน้องมันก็เฒ่าแก่ลงไปเรื่อยๆ ยาวไปพี่น้องยาวไป อันมาจากไหนนะ นะ FC จะทั้งฟังเล่าเป็นยังไงเนาะสาวเป็ดสาวไก่สาวปูสาวปลากระแดง ก็ได้ยินฟังเสียงอายแล้วก็เปิดแง่งฟันใส่กันเด้อ ยาวไปพี่น้องยาวไป อันผู้ใดขับรถขับเรืออยู่ตอนนี้กันจะปวดแห้งกันนะ มันจะอยากไรข้าเจ้าได้พี่น้อง อ่านพากันฟังไปแน่เบื้องคนต่อคนทางไปนะครับพี่น้องเด้อไอ้อันพากันเบื้องความปลอดภัยอย่าสิประมาทของมัน เฮาอย่าสิประมาทความปลอดภัยนะพี่น้องเนาะคันมันเกิดหยังเกิดมานะพี่น้องเอ้ยอันนี้เกิดพ่อน้องแป้งก็บ่อยากให้เกิดอันกับอันทุกๆคนนะพี่น้องเนาะแต่เฮาก็ต้องให้ระวังเอานะพี่น้องถึงมันจะเกิดเฮาก็ใจมันเกิดหลาย เอาคอยไปคอยมาเอา อันน้ำตั้งกล้องอันใส่รถเฉลี่ยน้ำกันกันถนนพิษถึงแน่ก็อาภัยกันนะครับเนาะจะสิไปแกงจะสิไปขายจะสิว่ากันคนเรามันเก่งกันทุกคนไม่มีใครกลัวใครนะจ๊ะ โอ้ยนำไล่ค่าข้อพี่น้อง แต่ว่าที่ไหนมันก็สู่คำเบาคำจากันบ่ได้นะครับเนาะเฮาเว้ากันมันเว้ากันดีๆเว้ากันม่วนๆอันไหนผิดอันไหนมันถือเขาก็เว้าจะสิไปใส่อารมณ์บ้าให้ใส่กันนะพี่น้องเด้อต่างคนต่างใช้อารมณ์ต่างคนต่างนั้นพี่น้องเอ้ยมันก็ขากันจนหมดปีแล้วพี่น้อง ต่างคนต่างบอกกันว่ามันเป็นยังไงจังสี่คือมาจังสี่คือเป็นจังสี่ คนเรามันไม่อยากให้เกิดหรอกนะครับเนาะทำยังไงได้มันเกิดแล้วเราก็ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากันไม่ใช่ว่าใช้แต่อารมณ์ เห็นในพี่น้องเอ้ยน้ำคิดนั่นกันที่ขากันตากันพี่น้องไมแต่คนดินเก่งกันยังว่า อันนี้เขาก็คอยบอกคอยจากันจังไดมันก็สู่ความบอกความจาความดีไม่ได้หรอกเขาเฮ็ดเขาขาเขาตีกันแล้วพี่น้องเอ้ยก็ขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงปอกโรงพักเพื่อติดนอนคุกจ่อยพี่น้องเอ้ยเสียเวลาเฮานี่แหละก็ว่า เฮ็ดแล้วจังคิด พอเฮ็ดแล้วมาคิดทีหลังพี่น้องว่าจะว่าโอ้ยกูบ่น่าเฮ็ดเลยนะจิตใจเย็นก็นี่เขาจึงบอกว่าก่อนจะทำอะไรก่อนจะตัดสินใจเราต้องคิดตรึกตรองให้มันดีก่อน อันใดที่มันผิดกฎหมายอันใดที่มันบ่ถือกฎหมายก็จะพากันไปเฮ็ดได้พี่น้องเด้อ เราทำแต่สิ่งที่มันถูกกฎหมาย แล้วเราก็ทำแบบไม่ให้สร้างให้ใครเขาเดือดร้อนว่าสั้นว่า พออภัยได้ก็อภัยให้กันนะพี่น้อง เอาพี่น้องได้เวลาสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อน้องแป้งก็จะได้อำลาพระจากสำหรับคลิปนี้ จะได้ก็ขอฝากกดติดตามช่องพ่อน้องแป้งหลายสไตล์น้ำในเด้อพี่น้องเด้อ ส่องน้อยๆบ่ใหญ่ดังน้ำเขาดอกพี่น้อง คันบ่ได้เห็นบ่ได้คำว่าเบิ่งสงสารกรุณาเมตตาเนี่ยว่าซั่นนะ <laughs> สำหรับตอนนี้ก็พ่อน้องแป้งก็ขออวยพรให้สุขุสุขคนมีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้อง สิ่งไหนที่พ่อน้องแป้งว่าผิดแปดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิพากันไปขับรถขับเรือลงใต้ลงเหนือพี่น้องก็ขอให้แคล้วคลาดอันตรายทุกสิ่งทุกอย่าง การพากันทุกข์พากันยากกับพากันให้เศร้าทุกข์เสด้อบ่ซั่นว่า <laughs> อากระสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พ่อน้องแป้งก็ขอ ลำอำลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อความสุขมีแก่เจ้า ความงามมีแต่เจ้าดอกสู่กูดอกสู่คน ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อน้องแป้งผู้ใดฟังช่องพ่อน้องแป้งแล้วก็พากันให้ลาลำนะรวยมีความสุขความเจริญสุขสุขคนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อน้องแป้งก็กล่าวคำว่าสวัสดีพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ